ร้าน Valkyrie Shop ร้านบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life rate ราคาดูได้ที่แฟนเพจนี้เลยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจด้วยนะ สนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับทุกคนก็เป็นเจ้า NPC นะครับผมกับบอลไทยนะทุกคนเออเดี๋ยวผมก็จะพามาดูนะครับว่าแบบว่าเนี่ยสอนเปลี่ยนแบบว่าสีดาบโยลงโยรุอะไรพวกนี้ทุกคนแล้วก็พาไปดูบอลไทยด้วยนะครับไม่ใช่พาแบบว่าน้องไปนั่งข้างสนามดูบอลนะเออมันอัปเดตเข้ามาใน Blox Fruits นะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ก็ขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนเจ้าดาบก่อนละกันนะครับทุกคนโอเคดาบโคโค่นะครับก็ไปเป็นโยรุเนาะโอเคผมก็เพราะว่านี่ดูดูดูทุกคนดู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 เดี๋ยวดูนะชูแวบโอ้ยมีดาบดำเย็ดเคคนนี้บอกเลยว่าโคตรสุดโคตรสุดนะครับผมโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนผลนะครับไม่รู้ว่าน้องวันเนี่ยนะครับมีผลไอ้นี่ถาวรหรือเปล่านะครับผลปีศาจแสงนะครับเพราะว่าเราจะบินไปนะครับผมอยากบินอะ บินมันไวกว่านะครับโอเคมีไหม ไม่มีน้องวันไม่มีทุกคนเราก็ได้จะต้องเดินทางกันแบบว่าด้วยผลนี้แหละนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางไงอะ น่าจะว้าแบบนี้มั้งดูทรงแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูก่อนครับก็จุดอัปเดตอันแรกก็เป็นเจ้าบอลนะครับอืมนะครับเดี๋ยวโอเค ไปนี่ครับผมก็ วิ่งมาน่าจะอยู่ช่วงนี้แหละทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับตอนแรกเห็นเขาบอกเป็นบราซิลกันนะทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นบอลไทยแล้วครับก็ถามว่าพี่ครับบอลไทยมีอะไรเปลี่ยนเป็นไทยเฉยๆเอ้ยนี่ไงเออนี่นะครับข้างๆนี้ก็เป็นบราซิลนะครับแล้วก็มีไทยวางตรงนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าสองนี้จะมาเจอกันหรือเปล่าแล้วผมในชีวิตจริงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับอืมเป็นเรื่องของบอลเราก็ไม่ยุ่งดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราก็ไปสอนเปลี่ยนสีดาบโยรุกันเลยทุกคนก็สำหรับคนที่นะครับจะเปลี่ยนสีดาบได้นั้นนะครับก็ต้องมีนะครับผมโยรุขาวดำอยู่แล้วทุกคนนะต้องมีดาบโยรุขาวดำอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางนะครับไปเกาะเอ่อที่มันเป็นแง่งหินนะทุกคนเกาะไหนวะน่าจะเกาะนู้นนะเออน่าจะเกาะนู้นนะครับคือพี่ไม่รู้ว่าพี่จะเดินทางไปไงดีนะครับก็ไม่มีอันนั้นด้วย เดี๋ยวนะ พี่ขอ test test skill ดูก่อนผลนี้ไม่เคยใช้ด้วยอืม งงๆนะครับโอเค น่าจะต้อง warp ไปก็ได้ไหมโอ้โห warp นิดเดียวไม่ได้ครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเอาเรือก่อนนะครับโอเคครับผมขอไปเอาเรือก่อนครับ โอเคทุกคนโอ้โหซื้อเรือผิดเรือนี้สิเออไม่ใช่เรือนั้นนะครับโอเคครับผมก็ไปแบบขาไฟนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็เดินทางนะทุกคนไปเกาะนั้นเลยนะครับโอเคครับผมก็อาจจะเดินทางนานหน่อยทุกคนเพราะว่า มันเป็นเกาะที่ค่อนข้างถามว่าไกลไหมมันก็ไกลนะครับแต่ก็ไม่ไกลครับผมคืออะไรของกูนะครับผมเออสรุปคือไกลทุกคนก็ไม่มีผลบินด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ขึ้นยากโอเคเดี๋ยวเราก็ไปตรงนู้นเลยละกันไปเจอกันที่เกาะครับผมโอเค speed คลิป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเกาะนี้แล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมขอนึกก่อนครับว่า NPC นะครับตรงไหนนะผมก็ยังจำไม่ได้แล้วผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปดูก่อนครับว่า NPC มันอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาสักแป๊บหนึ่งนะครับอืมอยู่ช่วงไหนวะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ฮ่าทุกคนครับโอเคเจอแล้วครับกว่าจะเจอคือกูเนี่ยเล่นวนหานะครับรอบเกาะตรงนู้นเลยทุกคนแต่แม่งดันมายืนอยู่ตรงนี้โอ้โหแม่งเอ้ยวนซะเสียฟอร์มเลยทุกคนโอเคผมก็เจอแล้วนะครับเจ้า NPC ตัวดีนะครับผมทุกคนโอเคขอถ่ายรูปก่อนโอเคก็ได้รูปมามาแล้วเออก็แอคเนี่ยแม่งโอ้โหก็จะเจอมึงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยอยู่นะครับโอเคแม่งเล่นวนเกือบห้านาทีอะวนตรงนั้นนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเรานะครับก็ลองมากดดูกันเลยนะครับทุกคนโอเคนี่ก็เป็นอ่าโยรุขาวดำนะทุกคนนะพอใส่ฮาคิก็จะเป็นออร่าสีนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ลองมาเปลี่ยนกันนะทุกคนโอเคครับทอโอเคครับมีนะครับนี่ครับอันนี้กับอันนี้ก็ถ้าเราอันนี้ก็น่าจะเป็นโยรุสีขาวเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนนั้นก็น่าจะเปลี่ยนสีกลับไปเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมฟึบโอเค เอ้ยใช่ด้วยทุกคนเห็นไหมครับใช่ครับผมนี่ฟึบกลับเป็นออร่าสีเขียวนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรากดใช้นะครับเออแบบว่าอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นสีขาวนี่ทุกคนโคตรเท่เฮ้ย yes อันนี้ bug นะแอดมินนะเอออันนี้ bug นะเองควรเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนออร่าเลยนะเพราะว่าถ้าสมมติเราไม่เก็บดาบนะครับมันก็จะแบบว่าอย่างเห็นไหมออร่าสีเขียวจะปล่อยพลังสีดำงี้โคตรเท่โอเคก็ bug เล็กน้อยครับปล่อยปุ๊บมันก็กลับมาแล้วปุ๊บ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 นี่ครับโอเคก็อันนั้นก็เป็นสีเขียวนี่ก็เป็นสีดีครับเออโอเคทุกคนก็มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนก็ส่วนมากคลิปนะครับก็จะหลงกับเสานะครับว่ามันอยู่เสาตรงไหนนะครับผมเออแม่งหาตั้งนานมาหยุดเสาตรงนี้โอ้โหทุกคนก็โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นอัปเดตนะที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับช่วงประมาณกี่โมงไม่รู้น่าจะสิบโมงป่ะนะครับน่าจะใช่นะโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยใครได้กดแล้วก็ขอบคุณนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอคลิปหน้านะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม